สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทพี่น้องครับตอนนี้9 โมงตรง นะครับ วันนี้อยู่ที่ ปากทางเข้าบ้านเก่าพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ นะครับก่อนจะฮอด ทางเข้าอำเภอ เมืองจังหวัดชลบุรีนะครับด้านหน้า นะครับสุดทางด่วนพอดีพี่น้องครับ นี่ทางด่วนด้านเทิงนี่นะพี่น้อง นะครับมื้อแลงพบกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับปะทะโตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ปากทางเข้าบ้านเก่าพานทองพี่น้องครับ นะครับบัตร260คือเก่า นะครับเมื่อคืนนี้ประสานงานกันผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับทีมงานใจเกินร้อย เล่น3 ทุ่ม นะครับจบอยู่ที่คอนเสิร์ตช่วงแรกนะครับช่วงที่2นะครับเนื่องด้วย มันฟังบ่ค่อยถนัด หรือว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่ามันเครื่องเสียงมันเสียงกันพี่น้องครับ
อยู่ใกล้กันเนาะ
ขึ้น เมื่อคืนเป็นอิหยังที่เล่นยากขนาดเลย นะครับเป็นอะไรที่เล่นยากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะฮอดหน้างานพี่น้องครับอีก ไม่ถึง3 โลนะครับ2 โลนี่แหละพี่น้องครับ แยกด้านหน้านี่แหละครับเลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้องครับ
จื่อได้ไหมล่ะ
อยู่ได้อยู่ มันมีทางให้เลี้ยวอยู่นี่เนี่ยมันบอกอยู่ดิอำเภอพานทองนะครับทางหน้าเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเข้าไปแล้วครับมึงมุมซ้ายไว้พี่น้องครับ จะเห็นรถหมอลำอากลากเลยอยู่นั่น เนาะนะครับที่แรกว่าจะมานอนปั๊มนี่แหละพี่น้องครับปั๊มทางเลี้ยวนี่แหละ แต่ว่า นอนนั่นแหละ เพราะมันจะได้เฝ้านอนเฝ้าอิ่มๆนอนอิ่มๆสินะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ เล่นแบบงงๆจบแบบงงๆคือกันพี่น้องครับมันปุ๊บปั๊บเกินไปนะครับ เพราะว่าทาง ผู้จัดก็รู้สึกว่าวันนี้จะคุย รายละเอียดกันไหม นะครับ รายละเอียด มาฮอดจอดถึงพี่น้องครับสถานที่ หมอลำใจเกินร้อยปะทะโตเกียวมิวสิกเย็นนี้นะครับบัตร260ปาก ทางเข้าบ้านเก่าพานทองนะครับ เล่น ให้พี่น้องม่วนๆจาก1 ทุ่มจนถึงตี 1นะครับมื้อนี้ ได้ฮอดตี 1นี่ครับ รถก็มากันครบหรือยังอ๋อยังโอ้ยใจเกินร้อยตั้งห้านแล้วพี่น้องครับ สุดยอดบักคัก นะครับใจเกินร้อยตั้งเวทีแล้วนะครับ ที่ร้านกับข้าวก็อยู่ข้างหน้าห้องอาบน้ำก็อยู่ข้างหน้าคือกัน แต่ว่าคนหลายเดี๋ยวเราจะโอ้ยฝั่งนู้นเขารื้อออกหมดแล้ว
ใช่
ร้านชาบูก็รื้อออกแล้วไม่ได้กิน
เอาละ บ่ได้กินซ้ำเราก็สิได้กินข้าวแกงนี่นะคะ
โอเค
อดจำ
ใจเกินร้อยตั้งฮ้านแล้วพี่น้องครับ วันนี้ที่ปากทางเข้าบ้านเก่าพานทองนะครับ บ้านเก่าพานทองนะครับ ทางเข้าอำเภอพานทองล่ะพี่น้องครับ ง่ายๆ ซ้ายมือพี่น้องครับ จะเจอรถหมอลำแล้วก็รถเวทีอิหยังหลากหลาย โอ้ ห้องน้ำอยู่นี่ก็มีครับ บรรยากาศ
พ้อรถทั้งสองวงเลย
คือตอนนี้ เพราะหยังล่ะติพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้เลิกเกือบเที่ยงคืนครับหมอลำ แล้วเวทีของโตเกียวตั้งไสเนาะบาดนี้เนาะ
สิหาหม่องตั้งแถวๆนี้ล่ะ ใกล้ๆกัน
เขาบ่ตั้งเอียงข้างฝั่งนี้
แม่น
นะครับ โอ้ย พี่น้อง แต่ว่ายอมรับทีมงานใจเกินร้อย เวทีเพิ่นตั้งเร็วอีหลี เนี่ย ก็จั่งเพิ่นนอนอิ่มเพิ่นพากันตึมๆอยู่เลย อีหลีพี่น้องครับ
น้อยที่สิเห็นมันตั้งเลิกดึก แล้วดึก
แม่นๆ ถึงแม้ว่างานจะใกล้จะไกลนะครับ แต่ว่าคอนวอยเพิ่นหลายแฮง คอนวอยใจเกินร้อยเพิ่นค่อนข้างจะเยอะมากๆ หลายอีหลีแล้ววะนะครับ เพิ่นก็เลยค่อนข้างจะเร็วจักหน่อยนะครับ แล้วก็ทางของวัดบิ๊กเพิ่นก็ยังรับสมัครเดนคอนวอยอยู่นะครับ ผู้ใดที่อยากมีงานทำนะครับ งานเพิ่นก็หลายคือกันนะครับ สำหรับโตเกียวมิวสิกปี 2 ผู้ใดอยากไปเป็นคอนวอยให้สำหรับบอสบิ๊กนะครับ โตเกียวมิวสิกนะครับ เพิ่นยังรับสมัครอยู่พี่น้องครับ
แม่น
เอาประชาสัมพันธ์ซอยกันล่ะเนาะ เฮาก็อาชีพเดียวกัน ทำมาหากินนำกัน คือเก่านะครับ อาศัยไผเพิ่งกันไปนะครับ อันนี้คือ อันตั้งตะโคงไว้ซะเด้อเดี๋ยวนี้ ตั้งตะโคงไว้ แต่อันเวที ตัวเวทีบ่ทันได้ตั้ง มันเป็นแผนกไหม เออ มันเป็นแผนกแต่ละแผนก สมมุติว่าแผนกอันตั้งข้างแผงข้างเวทีแล้วปุ๊บ ซุมเวทีแล้วแต่เพิ่นสิตั้งตอนใด
แต่เพิ่นตั้งเร็วแน่นอน
ใช่ เพราะว่าพี่บอยนี่ ลาวเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องเวลามากๆ นะครับ เวลาเท่านี้ก็คือต้องเล่นเลยจั่งซี้นะ คือพี่บอยเอาเวลาเป็นหลักมากๆ นะครับ มาตรฐาน มาตรฐานมากๆ เลยนะครับ เอาฝากพ่อๆ แม่ครับ เป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับ เนาะ ให้กำลังใจกัน หมอลำนำกัน อาชีพเดียวกันนะครับ โอ้ สุดยอดครับ เพิ่นก็เก่งเนาะ เฮ็ดงานเร็วหลายจนรู้จักล็อกเข้าล็อกออกมัน
ประสบการณ์ไงอ้าย
อันเทิงๆก็เสียบไว้ท่าจั่งซี้นะ อันข้างล่างก็เสียบขาเหล็กไว้ท่าจั่งซี้นะ มันมีสามคน สี่คน ยื่นจากล่างขึ้นบนนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าผู้เทิงๆนี่จะฉลาดจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นสิตั้ง เพิ่นตั้งไว้ท่าเลยอันเทิงๆนั่น เสียบไว้แล้วก็ยามนั้นก็จั่งเอาแนวอิหยังเกาะ อันไว้ท่าย่างแหม เออ มาสุบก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 ุบ แล้วก็ใส่ขาเทิงก็สุบกุบกุบแล้ว เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดงานกันเป็นทีมอีหลี เอาฝากพ่อแม่เป็นกำลังใจหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็โตเกียวมิวสิกครับ มาเลี้ยงพ้อกันเด้อ บัตร 260 ครับ ปากทางเข้าบ้านเก่าพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีครับ มื้ออื่นพ้อกันที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ ปลวกแดงระยองครับ มื้ออื่น ตลาดสมาร์ทแลนด์ ปลวกแดงระยองนะครับ ม่วนซื่นหัวแซวกันพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็วันที่ 1 นะครับ ย้อนกลับมาอยู่ที่โลตัสมีนบุรีนะครับ น่าจะมีแต่ใจเกินร้อยคณะเดียวเนาะ เออ มีแต่เฮาล่ะ แต่ทีมงานเฮาใจเกินร้อยหนึ่งคณะเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปงานเจ้าภาพที่ทางบ้านเฮาพุ้นล่ะพี่น้องครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจ พ้อกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครับ ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาท ขอบคุณพ่อพ่อแม่คอยซัพพอร์ต ทั้งแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจ คือสิ่งสำคัญครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ